รุ่งเช้าในป่าลึกพระธุดงค์และเณรน้อยกำลังเดินธุดงค์ผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยกรวดหิน เสียงเท้าเหยียบหินดังกรอบแกร่ไปทั่วบริเวณ เณรน้อยเริ่มยกเท้าเดินช้าลง สีหน้าเจ็บปวดจากหินที่บาดฝ่าเท้า แต่อดทนก้าวตามหลังหลวงพี่ไปอย่างเงียบๆ หลวงพี่หยุดเดินแล้วหันกลับมามองเณรน้อย แววตาไม่ใช่ความตำหนิ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เณรน้อยทรุดตัวนั่งลงบนหินข้างทาง ใช้มือประคองฝ่าเท้า แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่ก็ยังพยายามไม่ปริปากบ่นมาก หลวงพี่ยืนเงียบจ้องมองทางเดินราวกับกำลังถามคำถามในใจว่า จะปูพรมให้เณรน้อยทั่วป่าได้อย่างไร โดยไม่พูดอะไร หลวงพี่ถอดรองเท้าธรรมดาคู่เก่าของท่าน แล้วยื่นให้เณรน้อยด้วยรอยยิ้มสงบ เณรน้อยเบิกตากว้างเล็กน้อยก่อนยิ้มออกมาอย่างซาบซึ้ง เขาก้มศีรษะให้หลวงพี่ แล้วค่อยๆสวมรองเท้าคู่นั้น หลวงพี่เริ่มเดินต่ออย่างเงียบๆ เท้าเปล่าของท่านแตะหินกรวดโดยไม่สะท้าน เณรน้อยมองตามด้วยสายตานับถือ ไม่นานเณรน้อยก็ลุกขึ้น เดินเคียงข้างหลวงพี่อีกครั้ง เส้นทางเดิมแต่หัวใจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงแดดอาบป่าทั้งผืน เสียงก้อนกรวดเงียบไป เหลือเพียงเสียงในใจที่กำลังเรียนรู้คำสอนใหม่จากทุกย่างก้าว
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ at 789step มี S ลงท้าย